กันที่นางเอกแถวหน้าของเมืองไทยอย่างสาวชมพู่อารยากันบ้างที่ต้องงานเข้าอีกแล้ว เมื่อมีแฟนคลับผู้ชายนายหนึ่งโพสต์ต่อว่าสาวชมลงเว็บพันทิปประมาณว่า มารอเจอสาวชมเพื่อถ่ายรูปด้วย แต่กลับโดนสาวชมเชิดใส่ทำให้เสียความรู้สึกเป็นอย่างมาก ได้ยินแบบนี้สาวชมจะว่ายังไง อีกทั้งเรื่องที่สาวชมโชว์หวานโพสต์ข้อความลงอินสตาแกรมถึงหนุ่มน็อตที่ไปเมืองนอกว่าคิดถึงให้รีบกลับมา เรื่องราวเป็นยังไงไปถามสาวชมกันเลยค่ะ
อ๋อเขาไปนานไงไปนานค่ะ กลับมาแล้วกลับมาแล้วไม่คือวันนั้นน่ะเป็นวันที่เขาจะกลับพอดีแล้วเขาอัพรูปก็เลยบอกกลับมา ฮะสิบวันสิบกว่าวัน
พี่ชมคะมันมีผู้ชายคนหนึงค่ะมาเขียนในพันทิปว่าวันที่ไปงานที่สุราษฎร์เขามารอที่จะเจอพี่ชมแล้วก็อยากถ่ายรูปด้วยแต่พี่ชมเหมือนแบบเมินเชิดใส่แล้วก็เดินออกไปทำให้เขาแบบเสียความรู้สึกมากเลยที่สุราษฎร์
ไม่ทราบเลยอะค่ะไม่ทราบก็จริงๆถ้าทำให้ใครเสียความรู้สึกก็ต้องก็ต้องขอโทษเนาะเพราะว่าคือก็อยากให้เข้าใจด้วยว่าบางทีมันก็ก็เยอะอะเราก็เราก็คงไม่เห็นทุกคนน่ะ
อยากจะชี้แจงกับเขาไหมคะ
ก็ไม่มีอะไรค่ะก็วันหลังก็ถ้าถ้ายังไม่เสียความรู้สึกจนเกินไปก็มาทักได้นะคะแต่ว่าถ้าเสียความรู้สึกไปแล้วก็ชมก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะ